จิ่วจ้ายโกว สวรรค์บนดิน เที่ยวเอเชีย feel สวิสไม่ต้องบินไกลข้ามทวีป ก็สัมผัสกับธรรมชาติ ภูเขาน้ำแข็ง แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีได้ จิ่วจ้ายโกว เป็นอุทยานแห่งชาติกลางหุบเขาแห่งเมืองเฉิงตู มณฑลเสฉวน ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกทางธรรมชาติของจีน ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของภูเขา ลำธาร น้ำตก และทะเลสาบที่งดงามราวกับสรวงสวรรค์ จิ่วจ้ายโกวเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ เอ ห้า ของจีนเลยนะ และยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติโดยยูเนสโกเมื่อปีคศ หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่นี่เนี่ยสามารถไปเที่ยวได้ทุกฤดู เพราะจะได้เห็นเสน่ห์และความสวยงามของจิ่วจ้ายโกวที่แตกต่างกันออกไป ช่วงเวลาไฮไลท์ที่สุดของที่นี่คือฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งจะละลานตาไปด้วยใบไม้เปลี่ยนสีทั่วหุบเขา ซึ่งจะอยู่ในช่วงกันยายนถึงเดือนตุลาคม อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงยี่สิบสาม องศา อากาศดีลมเย็นสบายมาก ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะทิวเขารอบๆหุบเขาจิ่วจ้ายโกวในช่วงนี้จะรายล้อมไปด้วยใบไม้เปลี่ยนสีทั้งสีส้ม แดง เหลือง ปกคลุมไปทั่วทั้งภูเขา โดยเฉพาะในเดือนตุลาคม จะได้พบกับวิวที่สวยเป็นพิเศษ กับภาพใบไม้สีนับหมื่นๆต้น ที่สะท้อนน้ำในทะเลสาบสีมรกตใสราวกับกระจกเลย ต้องมาสัมผัสสักครั้งจริงๆนะ ใครที่อยากมาเที่ยวจิ่วจ้ายโกวชมธรรมชาติสวยๆแบบนี้ รีบมาจอยกับเราเลย